อ้าวพี่น้องสบายดีย่ำแรงบาทในอัปเดตคลิปก่อนพี่น้องนี่คือ ไฟครับพี่น้องหลังจากที่เมื่อเช้านี่ ช่วงเช้านะครับจัดตู้ลำโพงมันแดดก็เลยเอาเนี่ยมาบังนะครับตอนนี้กำลังทาสีทาสีใหม่ได้พี่น้องลำโพงนี่นะครับเดี๋ยวอัปเดตไฟน้ำพี่น้องครับไฟก็ออกมาเป่าเป่าฝุ่นเป่าหยังนะครับแต่ว่ามันมีแหลกมีหยังกองไว้อยู่นะครับอันนี้คือไฟ moving head นะครับ นี่ทั้งเบิดมีจักโตนอ เดี๋ยวนับไปพี่น้องเมื่อก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดตัวนะครับเท่าที่เห็นอยู่ตอนนี้มียี่สิบเอ็ดตัว นะครับสำหรับไฟ moving head ตัวนี้นะครับเนาะ ไฟหุ่นยนต์เขาจะเอิ้นไฟหุ่นยนต์ไฟ moving head นะครับแต่แกะออกมาจากกองจากลังประมาณยี่สิบเอ็ดตัวพี่น้อง นะครับเตรียมขึ้นเวทีใหญ่ นะสำหรับไฟ moving head หรือว่าไฟ อ่าหุ่นยนต์เพิ่นว่านะครับเฮ็ดไฟส่องฟ้าก็ได้เฮ็ดไฟอัน อันนี้ก็ได้เฮ็ดไฟทั้งเวทีก็ได้นะครับสำหรับไฟ moving head เนาะ นะครับตัวอยู่ในกล่องนี่ก็สิเป็นไฟผ้า นะครับไฟ แอล อี ดี พี่น้องไฟผ้า แอล อี ดี นะครับตัวอยู่ในกล่อง นะครับนี่ ซุ่มอยู่ในกล่องนี่ก็จะเป็นไฟผ้า แอล อี ดี นะครับ ทางนี้ทีมงานเฮาก็กำลังทาสี นะครับหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วรุยงานต่อเพราะว่าไม้มันก็ อันนี้แล้วก็เลยทาสีทับไปอีกนะครับได้สีมาทาแล้ว
ปวกกินครับ
ปวกกินบ่
ครับ
โอ้สัวสัวอะไรตัว
บอยครับ
สัวอะไรตัว
ชัวแล้วครับ
อ๋อเอาเอาโอเคโอเค ใส่ดอกใส่หยังเนาะทาสีแล้วพุ่นละว่าคือว่านั่นละ
เพื่อเอาไว้โดนไหลปวกกินเลยครับ
ปวกขึ้นเลย
แม่นครับ
เออเอาเอาเอาก็ค่อยรัดค่อยเปลี่ยนเอาเนาะ โอ้ยขิวสีขนาดก็มาบาดนี่ เป็นไดคนน้อยโอ้เขาท่าแต่คนน้อยก็เฮ็ดดีแต่ว่าเหลื่อมยุบๆเลย
ได้แต่คนนี้ของแง่อยู่ไหน
โอ้ต่อมาโทษโทษปลาคอใหญ่มาฮอดแล้ว <laughs> น้อยแต่คนเด้อแนวอื่นใหญ่อยู่เด้อใจใหญ่อยู่เด้อใจนั่นใจนะยายใจนะ
ของแง่อยู่ไหน
เออ เออ เออใหญ่อยู่เด้อเพิ่นว่าใจน่ะใหญ่ได้ใจน่ะเพิ่นว่าเออซ้ำกินเบียร์กับหมู่นี่ซื้อให้กินเราได้เพิ่นว่า ไม่อย่างน้อยยิ่งตับๆอยู่ทางนี่โอ้ติดอันแผ่นอันนี้บ่ แผ่นกัน กันกระแทกกันซับเสียงเนาะ ซื้อมาใหม่บ่เฮ้ยจังไดหรือเฮา
สั่งมาใหม่
โอ้สั่งมาใหม่สีขาวเลยเนาะบ่ได้ใส่สีดำยากเอาโอเค จัดไปผู้ใดสีตัวใดมันแห้งแล้วก็ได้ยิงตัวนั้นใส่นะพี่น้อง
เบิดแล้วเปลี่ยนนี่ก็ได้
เบิดแล้วบ่ เออเอายา
มันซื้อใหม่ไหม
เออให้เขาสั่งมาให้ใหม่ ทาสีทาสีทาสี ทาสีแล้วมันแห้งหมดแล้วพี่น้องจังสิได้เอาดอกลำโพงใส่ เพราะว่า มื้อนี้การลื้อออกมาทำความสะอาด ทำความสะอาดแล้วก็ทาสีนะครับทาสีมันแห้งแล้วก็จังสิได้ใส่ดอกลำโพง นะครับถึงไฟน้ำไฟเขาออกมาเช็คมื้อนี้ หลังจากที่กินข้าวกินน้ำแล้วก็มารุยต่อนะครับเป็นภาคบ่ายบัดภาคบ่ายมหาแรง นะครับทางด้านนักดนตรีนักร้องเฮาก็กำลังซ้อม นะครับก็ซ้อมให้เพื่อให้มันแม่นแม่นให้มันเข้มข้นนะครับสำหรับ เมื่อไล่สดกลุ่มปิดวันที่ยี่สิบ นะครับแล้วก็เตรียมออกงานออกการกันร่วมไปถึงมือเปิดวงพร้อม นะครับมือเปิดวงกับประมาณเดือนกันยา นะครับน่าจะเป็นต้นต้นเดือนแล้วพี่น้อง ต้นเดือนกันยานะครับจะได้เปิดวงแล้วพี่น้องเอ๋ย นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นบุญแข่งเรือบุญหยังโอ้หลายนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเปิดวงก่อนเนาะปฐมฤกษ์นะครับกะฝากพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาเด้อมือเปิดวง นะครับอย่าลืม มาเบิ่งมาชมน้ำกันเออ เอาเอา ดังแล้วบ่ดังแล้วบ่ ฮอดใสแล้ว ฮอดใสแล้วฮอดใสแล้ว เอาเริ่มต้นเพลงแรกเลยเนาะ เออ ตามสคริปต์เลย เออลั่นไปยาวๆเลยตัวใดมันค่ามันของก็จังแก้เอาปลดออกแล้วก็ลุยต่ออืม เออ ทีมงานก็ซ้อมกันอยู่นี่ละพี่น้องนะครับอยู่สำนักงานนี่ละ นะครับน้องวันดาศรีนานวล เออน้อง มณีวันแก้วดวงศรี บ่าวกอบ เออบ่าวอ๋องนะครับกะทีมงานเฮากะ ซ้อมกันอยู่นี่
งามเมืองลาวอีกแล้ว
คือจังไฟบ่พอแต่ไฟตัด
เฮ้ยมาแม่เฮ้ยงามเมืองลาวเจ้าอีกเลย
มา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 
งามเมืองลาว
เออ ซ้อมไปซ้อมไปมาอ๋องมามาอ๋อง
อ๋อเพลงเจ้าแล้ว
มาอ๋องมามา
ต่อไปนี้จะได้พบกับ ช่อง ช่างออกชาแนล
โอ้ตั้งบนกับซ้อม นะครับ พอได้ลบแดดลบฝนพี่น้องนะครับห้องซ้อมเฮา
ลองดังๆเลย
ตั้งนี้กะ เตรียม สร้างรับตู้ลำโพงเครื่องไฟ เป็นจังไดอัน ทีมงานโซเฟอร์รถ สิได้สตาร์ทเมื่อใดรถเฮา
ประมาณนี้
หมื่น
เอามาอาบแดด ไล่ความชื้น
แวววาวสวยสะดุดตา มนต์เสน่ห์สำเนืองามเหลือทุกพันนา อุดมใจบอกแล้วนางทา
ตู้ครับพี่น้องพี่ยกโกดังเวหลายนะครับ พอท่านได้ลื้อออกไปก็หลายแนวนะครับพี่น้อง ธรรมดาแหละพี่น้องสองสามปีบ่ได้ออกงาน อยู่แต่โกดังอยู่แต่หมองเก็บหลายมันก็เลย บ่ได้ได้แกะได้ไงเบิ่งว่าอันไหนแน่ ขาดเหลือขาดเกินอันไหนแน่นะครับ ก็สิได้แกะได้ง่ายเบิ่งละบาทนี่พี่น้องเนาะ นะครับหาฝากกำลังแรงใจนะพี่น้องเด้อนะครับ ซอยเสียซอยสนับสนุนทีมงานหนุ่มแสงเดือนแห่งสปป.ลาว นะครับ เมื่อไล่สดกลุ่มปิดวันที่เศร้านี่ก็ฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วให้ในเด้อพี่น้องเด้อคนละใบสองใบก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะพอได้มีกำลังแรงใจกันต่อไป นะครับ พอได้มีกำลังแรงใจสู่ต่อไปนะครับสร้างสรรค์สรรสร้างผลงานดีๆสู่อ่าสายตาพี่น้องนะครับให้ฮักแพงกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ๋ย นะครับ ติดต่ออาจารย์หลอยได้ทั้ง Facebook หลอยวันแมนโชว์หรือว่าทั้งเพจเพจการหลอยชาแนลนะครับซื้อเพจกับซื้อ YouTube ในซื้อเดียวกันพี่น้อง โอ้ยฮ้อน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  ไฟกาสิเอามาประดับถึงเวทีนี่แหละพี่น้องฟืนไฟก็จะลงมาพี่ นะครับเดี๋ยวไล่ความชื้นให้มันแห้งมันหยังก่อนจังสิได้เอามา ว่าสิเปลี่ยนไฟ แอล อี ดี หรือว่าเป็นไฟ moving head นะครับก็สิได้มาติดพี่นะครับ อวยมาทั้งพี่บาทเนี่ย กำลังซ้อมกำลังเขี่ยวกันขมักกระเมนซ้อมไล่ตามสคริปต์ นะครับลั่นสคริปต์เพราะว่า ใกล้สิฮอดเมื่อไล่สดแล้วนะครับพี่น้องโค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายแล้ว
ปากหวานแท้บ่าวยองสาวว่างามอีหลี ว่าสาวไทยธานี งามกว่าสตรี เมืองอื่น ลมบ่มีฝนอายตีพลาดเท ย่านแต่พอ ควันยืนมีสาวเมืองอื่นอยู ใน ใจ ขออย่าเว้าหลอกอย่าหลอกให้น้องหวนหา
อ่ะเดี๋ยวป้าพี่น้อง อ่ามาเบิงฟืนเบิงไฟล่ะก็เบิงทางตู้ลำโพงเนาะทางทีมงานคอนวอยเฮาคลิปนี้ นะครับ กล่าวว่าฝากพี่ต้อนน้องอีกจักคลิปนะครับ อ่าอัปเดตความเคลื่อนไหวของทีมงานวงดนตรีหนุ่มแสงเดือนเฮาเนาะพี่น้องเนาะนะครับฝากพี่น้องป้องไปในเด้อนะครับฝากกดติดตามทางเพจหลอย ชาแนล หรือว่าสิเป็น Facebook หลอยวันแมนโชว์นะครับเนาะ นะครับซื้อบัตรจองตั๋วไลฟ์สดกลุ่มปิดวันที่ยี่สิบนะพี่น้องเด้อยี่สิบสิงหาสิฮอดนี่ละอาทิตย์หน้านี่ละวันเสาร์หน้านี่ละพี่น้อง นะครับ เอาจะได้กับฝากเอาซับนี่ก่อนก็แล้วกันเนาะคลิปนี้เนาะนะครับอัปเดตไปเรื่อยๆพี่น้องแต่ละมื้อเดี๋ยวก็สิอัปเดตลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับติดตามทางด้านวงดนตรีหนุ่มแสงเดือนเนาะเนาะพี่น้องเนาะ เอาเมื่อนี้นะครับได้เยี่ยมยามพี่น้องสองคลิปแล้วเมื่อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งอ่าตู้ลำโพงกับไฟ นะครับ จัดไปสองคลิปเลยมานี่ ทีมงานนักดนตรีนักร้องกะซ้อม นะครับเขียวเขียวกันแล้วช่วงนี้นะครับพี่น้องเนาะ เอา อีกจักเมื่อกะแดนเซอร์สิมาเต้นใส่บาทนี่ก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงเดี๋ยวสิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำ นะครับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องสบายดีครับ